ตั้ง
ค่ะ
ใจชอบใจ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อสุรีนาถราชแป้นนะคะ อายุ 62 ปีค่ะ เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญสองชวดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาวิชารามนะคะ มีซีรีส์หลายอย่าง แต่ว่าเอาเป็นว่าในระบบรหัสนักศึกษา 61110 นะคะ จริงๆแล้วตัวเองปฏิบัติมาหลายปี แต่ไม่มีอะไรบังเอิญค่ะครู เพราะว่า ตอนที่ยังทำงานอยู่ ก็ยังมีโอกาสที่จะเคลื่อนน้อย เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ว่าชื่อจะตกหล่นในการที่เป็นนักศึกษาวิชารามให้เหมือนท่านอื่นนะคะ การที่ท่านเข้าไปสอบค่ายพระไตรปิฎกอะไรบ้าง เราก็ยังติดราชการอยู่ คิดว่าเกษียณแล้วจะมีโอกาสมากขึ้น แต่หลังจากเกษียณมา2 ปีก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมค่ะตอนนี้ แต่ก็ยังมีโอกาสดีนะคะที่ เป็นช่วงของโควิด แล้วก็มีค่ายออนไลน์นะคะ ตัวเองก็มีโอกาสที่จะบำเพ็ญได้ในกรณีที่อยู่ที่บ้านได้มากขึ้นนะคะ ก็ยังมีโอกาส ตอนใหม่ๆ ตัวเองที่ยังเคลื่อนไม่ได้ก็คือยังไปกับหมู่กลุ่มที่อยู่ในภายใต้ในพื้นที่ของจังหวัดก็จะร่วมกับหมู่กลุ่มอยู่ตลอดนะคะ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในการที่ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาวิชาราม ตั้งแต่ครั้งแรกที่อาจารย์บอกว่าเรียน7 ปี ตอนนั้นตัวเองก็มีความรู้สึกว่าไม่เรียนหรอก มันนานเกินค่ะอาจารย์เรียน7 ปีเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปีแรกก็ไม่ได้สมัครนะคะ แล้วก็ไปสมัครที่ไปตอนนั้นไปสมัครที่ สวนหนึ่งอะค่ะ ไปสวนหนึ่งไปสอบที่สวนหนึ่ง แต่ไม่มีอะไรบังเอิญค่ะ ไม่มีชื่อในระบบ แล้วก็เพิ่งมาตรวจสอบว่าไม่มีชื่อในระบบเมื่อปี61ก็ไม่มีปัญหาอะไรตัวเองก็ยินดีที่จะสมัครใหม่เป็นนักศึกษา ในรหัส61นะคะ พร้อมๆกับน้องๆเอาไปตามระบบตรงนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ ทุกข์หรือว่ากังวลอะไรในเรื่องของปีที่สมัครปีที่เรียนหรือว่าจะจบปีไหนค่ะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตมาสอบเลื่อนชั้นนะคะ จากการที่ตัวเองได้ปฏิบัติร่วมกับหมู่กลุ่มนะคะ ก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่ตัวเองเห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของอัตตานะคะ
ชมรมสีเทียมจังหวัด
กำลังสอบนะคะ กำลังสอบค่ะ ก็ ในเรื่องของอัตตาที่ตัวเองได้เห็นก็คือ เห็นเป็นอัตตาตัวตนของตัวเองที่มากเกินจากการที่เราได้ทำงานกับหมู่กลุ่มมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตัวเองโดนตำหนิต่อหน้ามวลชนเยอะๆค่ะ เห็นถึงตอนนั้นเห็นถึงอัตตาตัวตนมากที่สุดก็คือ มีความทุกข์มากขนาดที่ใช้บททดสอบธรรมมาล้างแล้วแต่ได้แค่ภาษาแล้วก็ลดลงมาได้นิดเดียวเอง ลดลงมาได้นิดเดียวแล้วตัวเองก็ยังคิดวนเวียนอยู่เป็นวันสองวัน แต่เราก็ได้สัมมาทิฏฐิจากอาจารย์ มันทำให้ ทุกข์หายไปเลยตอนนั้นพอได้สัมมาทิฏฐิจากอาจารย์หลังจากครั้งนั้นเราจะเห็นว่า ตัวเราเป็นอะไรก็ได้ ใครจะว่าอะไรก็ได้ ได้ทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรก็ได้แล้วตั้งแต่นั้นมารู้สึกว่า ใครตำหนิใคร ชื่นชมหรือไม่ชื่นชมอะไรรู้สึกเฉยๆแล้วก็เบาเบาลงมากตัวนี้เห็นถึงความที่เราลดลงมาได้มาก เหมือน สมาธิของอาจารย์เหมือนประกาศสิทธิ์หรือว่าเวทมนต์มาไล่ผี มันออกไปเลยค่ะจริงๆ ก็จากการที่เราฟังทำอะไรของอาจารย์มาเยอะๆมันก็ได้ตรงนี้จริงๆแล้วตอนนี้ที่ทำงานร่วมกับหมู่กลุ่ม ได้ทำหรือไม่ได้ทำก็เบิกบาน ทำแล้วมีข้อบกพร่องก็เบิกบาน ก่อนใหม่ๆนะคะจะมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลหวั่นไหว จะทำได้ดีไหมทำแล้วมีปัญหาอะไรเปล่า <laughs> ผิดหรือเปล่ามีใครว่าอะไรนี่ก็คือจะทุกข์บางทีก็ทุกข์ล่วงหน้าบางทีก็ทุกข์ลับหลังแต่พอหลังๆที่เราได้ปฏิบัติมาเนี่ย พลาดก็ได้พร่องก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะถ้าวันไหนมีพี่น้องมาชี้ก็ดีค่ะเราก็จะได้ปรับปรุงเราก็ได้มีความเจริญขึ้นไปอีกอันนี้เห็นถึงความก้าวหน้าของตัวเองแล้วก็จะเห็นว่าตัวเองมีความเบิกบานมากขึ้นยิ้มได้มากขึ้นแล้วก็ การที่เราได้เพียรปฏิบัติตรงนี้ค่ะยิ่ง ชื่อทางธรรมของตัวเองนะคะเป็นอะไรที่อยากจะเรียนอาจารย์มากเลยค่ะ อยู่มาหลายปีนะคะสุราษฎร์ไม่เคยขอแต่พอไปขอรวมกัน ท่านอาจารย์เป็นผู้วิเศษจริงๆ เป็นคนที่พูดห้วนพูดไม่เพราะพูดเร็วอะไรเงี้ยค่ะมันบ่งบอกถึงความใจร้อนอะไรของเราอาจารย์ก็ให้มานวลน้ำคำ มันเป็นกรรมฐาน คอยเตือนเราอยู่ตลอดว่า จะพูดอะไรต้อง ระวังปากนะอย่าเร็วเกินไปอะไรเงี้ย พอก็มีพี่บอกว่าพอได้ชื่อตัวนี้มาแล้วรู้สึก มันเปลี่ยนไปเลยนะบอกว่าน่าจะขอตั้งนานแล้ว <laughs> ไม่น่าจะปล่อยมาให้นานขนาดนี้ก็เป็นอะไรที่ มันลักษณะการพูดของจริงๆอ่ะมันก็บอกถึงความที่เราใจร้อนอยู่เหมือนกันนะคะว่าถ้าเราพูดเร็วหรือพูดห้วนเหมือนเราพูดแบบอยากจบเร็วๆอยากขึ้นเรื่องใหม่เร็วๆหรืออะไรเนี้ยมันแต่ว่าคนฟังอ่ะคนฟัง เคยได้ฟังที่ พี่น้องเราส่งการบ้านนะ ก็แอบคิดในใจว่าเขาบอกว่า สายด่วนเขาไม่ชอบพิธีกรภาคใต้อยู่สองท่านนะ ตัวเองก็เอามาใส่ตัวเองเลยเราต้องเป็นเราแน่ๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทุกข์อะไรแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามปรับแล้วก็พยายามฟังย้อนหลังว่า เสียงของเรายังเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ความการตอบปัญหาหรือว่าการดำเนินรายการจะไม่มีการหวั่นไหวหรือว่ารีบเร่งจนสเต็ปมันเสียหายหรือว่า ประโยชน์ของท่านอื่นจะได้ไม่ครบตัวนี้เป็นความใจเย็นได้มากขึ้นตัวตนของตัวเองตอนนี้ก็สลายอัตตาไปได้เยอะพอสมควรนี่คือความก้าวหน้าที่ตัวเองเห็นนะคะ แล้วก็ทุกข์ของเรามันก็มีอยู่สองอย่างที่อาจารย์บอกก็คือกามและก็อัตตาส่วนกาม <laughs> นะคะ ขอบอกว่า ยังได้ไม่เป็นที่น่าภาคภูมิใจในเรื่องของการกินค่ะ ในเรื่องของเนื้อสัตว์โอเคเราลดได้แล้วแต่ในเรื่องของบางเรื่องที่ยังเป็นโทษเป็นภัยก็ยังไม่ได้เท่าเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็ ยังทานอาหารแบบเคี้ยวเร็วเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรา มันเคี้ยวได้ไม่ช้าไม่เหมือนที่เราตั้งใจว่าเราอยากเคี้ยวอาหารช้าๆแล้วก็ทานจะได้ไม่เยอะค่ะมันก็ยังพอใส่เข้าไปนี่ก็คือยังติดนิสัยเดิมอยู่ก็เรื่องกามเรื่องนี้คิดว่ายังต้องพยายามพัฒนาต่อไปค่ะเรื่องของ กามและอัตตา ก็ได้มาพอสมควรนะคะก็มีความ ภาคภูมิใจในการเป็นแพทย์วิถีธรรมของตัวเองนะคะก็วันนี้ก็ขอสอบเลื่อนชั้นประมาณนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนากับพี่จุกค่ะ พี่นวลน้ำคำนะคะ พี่สุรินาถค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ พี่จุกเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ เสียงก็เปลี่ยนไปเป็นนวล สมกับนวลน้ำคำจริงๆค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ได้ใช้น้ำคำเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่บ้าน เราอยู่บ้านการบำเพ็ญเราก็ทำได้ ที่ช่องซูมนี่แหละ ซึ่งก็ต้องใช้น้ำคำนะคะ ก็เป็นโอกาสของการที่ได้บำเพ็ญตามชื่อด้วยนะคะ อนุโมทนากับพี่จุกค่ะ กับกิจที่บำเพ็ญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดูแลทางครอบครัวและก็มาบำเพ็ญกับหมู่นะคะ อนุโมทนาค่ะ ต่อไปเรามีพี่น้องทางซูมอยู่4ท่านที่ยกมือนะคะ ยกมือเป็นการส่งการบ้านเชิญ ขออนุญาตรายการสายด่วนใช้เวลาต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้พี่น้องได้ส่งการบ้านกันให้ครบนะคะ แล้วก็จะต่อไปที่รายการสายด่วนนะคะ ค่ะ เชิญ น้อมเย็นศีลค่ะ